เริ่ม4ทีมครับเพราะมีแค่4ทีม ชนะชิง1แพ้ชิง3ขอเสียงปรบมือเป็นค่ายางหน่อยเร็ว ขอบคุณครับ track A ครับกูเจ้าดีเซล track B เร็วๆดิจะได้ประกาศชื่อเจ้า ประกาศเรียกเบอร์33ครับเอารถเข้ามาใน track ไหมครับ เมืองไทยดีเซลครับ track B ต้อยสปีดเทอร์โบดีฟาส ปะทะอัลฟาเทค ชนะชิง1แพ้ชิง3ไม่ทราบทีมงานปู่เจ้าไม่มีตังค์ซื้อยางฮูซิเออร์ฮะ เอายางเรเดียนมาวิ่งกับเขาเนี่ยนะ โอ้โหสุดยอด ฮะ ศึกศักดิ์ศรี โอ้โห โอ้โห เฮ้ย เอายางเรเดียนมาวิ่งกับยางฮูซิเออร์แล้วดูเวลาอุ้ยนิดเดียวแพ้ที่ยาง <laughs>